สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณหกโมงเช้าจ้ะ จอยได้เอาผ้าออกมาตากแต่เช้าเลยเพื่อนๆเมื่อวานซักแล้วฝนมันตก ฝนมันตกมันไอ้นี่ มันไม่แห้งก็เลยเอามา ผึ่งข้างนอกต่อ บรรยากาศยามเช้าๆก็ประมาณนี้จ้ะ อากาศเย็นๆสบายๆ เห็นบอกว่าจะร้อนไม่รู้จะร้อนหรือเปล่า กลัวฝนจะตกอีกอยู่จ้ะ ดูดอกไม้จอย นี่มาต้นมะเขือเทศ ที่ที่เหลือจอยก็เลยให้มันแบบว่า ให้มันอยู่ในกระถางอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน แต่ว่าจอยถอนเอาไปปลูกที่สวนอย่างที่เห็นนั่นแหละนะ ก็เยอะพอสมควร ส่วนมะกรูดนี่จอยก็ก็ไอ้นี่กำลัง แตกยอดอ่อนขึ้นมาจ้ะ นี่ กำลังแตกยอดอ่อน เสียงนกมันตีกันทุกคนอ่ะ ทะเลาะอะไรกันแต่เช้าจังเลยเนี่ยฮะ นกก็ จอยก็จะ เดินไปหาเพื่อนจ้ะ เพราะว่า นี่เพื่อนๆเลยนัดกันจะไปเก็บเชอรี่ ให้ดูดอกอันนี้สักหน่อย งามไหม งามนะ ไปทุกคน เสียงคนเขาก็ตื่นกันอาอาแฮมอาแฮมกันอยู่น่ะ เออ ตีกันแย่งอะไรกันนะ นกไอ้พวกเนี้ยมันชอบแย่งอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย เกาะอยู่นั่นแหละแย่งกัน ตีกันจนกิ่งไม้หัก ตีกันจะซะว่ากิ่งไม้หักเลย อย่างนี้แหละ ในสวนก็อย่างเงี้ย แย่งกันกินแบบผลไม้กินผักเราอะ ตีกันจนแบบว่าขนหลุด ขนหลุดขนลุ่ยอะเพื่อนๆ <coughs> ไปไป ออกจากบ้านแต่หกโมงเช้า จะได้รีบกลับมาทำงาน นางชวนไปเก็บ เชอร์รี่ นะ ที่นี่เขาจะเรียกเชอรี่นะเพื่อนๆนะ ที่นี่เขาเรียกเชอรี่เขาไม่เรียกเชอรี่นะ บ้านเราจะเรียกเชอรี่ บางท่านอาจจะเห็นจอยพูดว่า เชอรี่เชอรี่อะไรเขาเรียกเชอรี่ เขาใช้ไม่เหมือนกันจ้ะนะเขาเรียกไม่เหมือนกันออกออกเสียงไม่เหมือนกัน นะไม่ต้องสับสนจ้ะจอยก็พูดตามที่แบบ คนที่นี่เขาพูดแหละ เพราะว่าจอยก็ใช้ภาษาอยู่ที่นี่เยอะเนาะ เออ จอยจอยก็จะใช้ภาษาที่นี่เป็นส่วนใหญ่จอยก็จะชินกับคำที่นี่มากกว่าไงทุกคน นะเขาจะเรียกเชอรี่เชอรี่อย่างเงี้ย ถ้าไปคำพูดคำว่าเชอรี่เขาไม่รู้หรอกหรอกเพื่อนๆเหมือนแอปเปิล นะเขาจะเรียกว่าแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลเขาไม่เรียกว่าแอปเปิลเพื่อนๆนะ นั่นแหละ จอยก็เข้าใจอยู่ว่า บ้านเราเนาะเมืองไทยอาจจะสับสน แต่เราก็ต้องเข้าใจด้วย ภาษาแต่ละพื้นที่ แต่ละประเทศมันออกเสียงไม่เหมือนกัน ขนาดภาษาไทยบ้านเราแต่ละภาคยังเรียกอะไรไม่เหมือนกันเหมือนเรียกใบ ใบกะวานอะนะภาคกลางเขาจะเรียกว่ากะวาน แต่แถวบ้านจอยเขาจะเรียกว่าใบกังวานเพื่อนๆนะแถบบ้านจอยนะ ตามชนบทบ้านจอยเนาะเขาจะเรียกใบกะวานกะวานเหมือนคำว่า ตราก้าเนาะภาษาภาคกลางเนาะต้องเข้าใจนะจอยไม่ใช่คนภาคกลางเพื่อนๆอืมบ้านจอยเขาก็จะ คนในหมู่บ้านเขาจะเรียกตะกร้าตะกร้าอย่างเงี้ย นะตะกร้าบางคนบอกเขาเรียกตะตะกร้าค่ะไม่ใช่ตะกร้า ต้องเข้าใจด้วยภาษาพื้นเมืองพื้นบ้านแต่ละหมู่บ้านนะเขาใช้ไม่เหมือนกัน เออจอยไม่ใช่มาใช้ภาษา ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆนะ จอยก็อยากจะใช้ภาษาตามพ่อตามแม่จอยสอนมั่งอะนะอันไหนที่มันสื่อสารไม่ได้แบบว่าไปทำความเดือดร้อนให้ใครน่ะ ก็ผ่านๆไปหน่อยเถอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณจะได้เรียนรู้ว่าภาษาชนบทบางพื้นที่ในเมืองไทยเขาใช้กันยังไง เนาะ ภาษาภาษาชนบทแต่ละ ภาคแต่ละตำบลนะแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านมันก็ไม่เหมือนกันเพื่อนๆมันแตกต่างกัน เห็นเขาพูดเราจะได้เรียนรู้มั่งว่าเออ เขาเกิดมาบางพื้นที่พ่อแม่เขาพาเรียกยังไงอย่างเงี้ยนะพูดถึงอะ เดินไปวันนี้รู้สึกว่าจะแดดดีนะ รู้สึกว่า ดูโรงงานทำเบียร์ รถก็เริ่มเยอะแล้วแหละ ปั๊มน้ำมันน่ะราคาน้ำมันเพื่อนๆจอยจะเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่อง เรื่องน้ำมงน้ำมันนะ ถามจอยจอยไม่รู้หรอกจะดีเซลเบนซินอะไรคือขับรถได้เป็นก็ไม่รู้อะนะเนี่ย มาเห็นไหม นะ ดีเซลก็จะสิบห้า กว่ากว่า แล้วก็ข้างบนนู่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ไปไป นี่แหละจ้ะ ช่วงเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละเงียบสงบดี ชอบชอบแต่ละ ถ้าเพื่อนจอยเขายังไม่ตื่นจอยก็จะไปสวน แวะไปดูมะเขือที่จอยเอาออกมาไว้ข้างนอกหลายวันที่ผ่านมา ไปดูสิมันตายหมดหรือยัง นะ แล้วก็ค่อยกลับมาหาเพื่อน เพราะว่า นางคงไม่ตื่นหรอก เพื่อนฟิลิปปินส์อ่ะเพื่อนๆชื่อแอนนะเพื่อนจอยคนนี้ชื่อแอน อืม ก็เลยแบบ นางชวนไปไงไปเก็บเชอรี่เยอะมากเลยอย่างเงี้ยนางจะปีนต้น เออนางตัวเล็กไง จอยปีนไม่ได้กิ่งหักหมดพอดีอะเนาะเพื่อนๆนะ นี่บ้านเก่าจอยนี่เห็นไหมมันมีไอ้ขาวๆอะ โปสเตอร์ขาวๆติดอยู่เนี่ยอันนี้บ้านเก่า ที่จอยมาอังกฤษใหม่ๆจอยมาอยู่นี่แหละ มันเป็น มันเป็นแฟลตสองชั้นอะสามชั้น ชั้นล่างก็เป็นร้านทำผมน้าสาว ดูดิเขาเอาพรม สงสัยจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรใหม่นี่แหละ เอาพรมมันเก่าออก นะ นี่ อันเนี้ยหลังเนี้ย ที่จอยอยู่มาก่อน นี่หลังเนี้ย ที่สามสิบสองเนี่ย อันนี้เขาเขาขายแล้วนะสาวแฟนเขาขายเพราะว่าเขาก็เกษียณอายุ เขาก็เลยขายทั้งตึกเลยจ้ะ เมื่อก่อนจอยก็มาอยู่นี่แหละนะ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ชั้นสองชั้นสามจ้ะนะ ที่จอยอาศัยอยู่ เพราะว่า ชั้นล่างเป็นร้านทำผมของน้าสาวแฟนไง จอยก็เลยแบบว่าต้องอยู่ชั้นบนเพื่อนๆ เห็นหอบๆในบางทีเพื่อนๆบอกว่าเห็นหายใจหอบจัง คนเรามันเดินเพื่อนๆเดินด้วยพูดด้วยนะ ใช้เหมือนกับว่า ใช้พลังหารสองเลยอะ มันก็ต้องหอบต้องเหนื่อยธรรมดาจะไม่มีใครที่เดินแล้วไม่หอบไม่เหนื่อย นะมันหอบมันเหนื่อยทุกคนเลยจ้ะ <coughs> นั่นแหละ ไม่ต้องกังวลจ้ะเห็นเสียงหอบเสียงเหนื่อยนี่ก็ทำงานเหนื่อย เดินเหนื่อยพูดมากก็เหนื่อยเนาะ ธรรมดาเพื่อนๆธรรมดาของมนุษย์ อันนี้ก็แฟลตเมื่อก่อนเคยเป็นแฟลตหลวงนะ ของรัฐบาลอะ เดี๋ยวนี้เขากลัวซื้อหมดแล้วจ้ะคนไหนมาอยู่นานๆอยู่หลายๆปีอยู่นานๆเขาก็ซื้อหมดละ เขาก็ซื้อหมด ซื้อจนไม่มีเป็นของรัฐบาลแล้วตอนเนี้ย นะคือคนเขามาอยู่นานเขาก็ขอ ซื้อจากรัฐบาลมันก็จะถูกลงไง <sighs> นะ เดินขึ้นเนิน มันเนินอะดูซะ จะไม่หอบได้ไง ดูซะ มันดูบนเนินจ้ะ มันเดินขึ้นเนินจ้ะมันอยู่บนเนิน <laughs> มันเดินขึ้นเนินมันหอบธรรมดา นะคะ ธรรมดาจ้ะ หอบนี่แสดงว่า ปอดด้วยกำลังทำงาน นะทุกคนนู่นก็มองเห็นอันนั้นก็เป็นผับเป็นบาร์จ้ะ ไม่ใช่บ้านนะน่ะแดงๆนะ อันนี้แถบนี้ก็เนี่ยแถบเนี้ยก็เป็นบ้านของเจ้าของโรงงานทำเบียร์ที่จอยเช่าสวนหมดจ้ะเขาเช่ากันหมดแล้วแถวเนี้ย ค่ะทุกคน โอ้โหเสียงนก บ่งบอกด้วยความสนุกสนานรอกินผักชาวบ้านเขาเนี่ยค่ะ <laughs> บ่น <laughs> เริ่มบ่นนกละ เริ่มบ่นนกแล้วเพื่อนๆ สไตล์ของจอยอย่างเงี้ยจ้าบ่นไปเรื่อยบ่นแบบทางที่ดีไม่ได้บ่นในทางที่ เลวร้ายนะคะ ทุกคนคนเรามันก็ธรรมดาของโลกคนมนุษย์ ยิ่งแก่มายิ่งบ่น การบ่นไม่เข้าใครออกใครค่ะ บ่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างดินฟ้าอากาศ นะลมฝนผัวลูกเต้าเพื่อนฝูง เรื่องงานเรื่องการเรื่องสัตว์ที่มากินผักเรา ดูดิสนุกสนานเฮ่ๆกินกันใหญ่เลย สนุกสนานพากันกินผักเราแบบสนุกสนานเฮ่เฮ่อย่างเงี้ย จัดปาร์ตี้ใหญ่บินว่อนโฉบฉวยอยู่เนี่ย เฮ้ยเนาะสู ไม่ได้เรื่องนะเนี่ย นี่นะ บางทีก็จะมีกวางแต่กวางป่าเข้ามา มีปีที่แล้วเห็นอยู่ มันกระโดดทีนึงอะเพื่อนๆนะ มันกระโดด ข้ามรั้วเนี่ย ที่เขากั้นเป็นล็อกๆอะ รั้วหักเลย <laughs> แรงมันอะ ไป ถึงสวนแล้วแล้วใครเอาอะไรมาใส่ในนี้ไว้เนี่ย ใครเอาอะไรมาห้อยไว้ในนี้ อ๋อมีคนใจดี เอาผักมาให้เราด้วยใครล่ะเนี่ย เออเออ สงสัยเพื่อนบ้านเพื่อนสวนเพื่อนบ้านและเพื่อนข้างสวนทุกคนอู้ยังรอดอยู่เห็นไหมนะมะเขือจอยละยังรอดเขาเอามาให้เพื่อนเอาแช่น้ำไว้ก่อนวันนี้ไม่มีเวลาปลูกจ้ะ เอ้ย ยันนะมาให้จริงๆเลย <laughs> บอกแล้วบอกว่าไม่ปลูกไม่ปลูกเนี่ยหอมเนี่ยหัวหอมเนี่ยฮะ เอามาให้อุตส่าห์ใจดี เอามาให้ห้อยเอาไว้ให้จอยอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นใครแหละต้องใส่จะเป็นสวนติดกันกับจอยเอาแช่ไว้อย่างนี้ก่อนจ้ะนะแช่ไว้ แตงยังเหลืออีก อันนี้ ให้พี่ชายมาเอาแกไม่มีเวลามาเพื่อนๆเลย อืม แกไม่มีเวลามาเอา แกยุ่งช่วงนี้ กะเพรา ผักสลัด อันนี้กำลังแตก แตกยอดจ้ะ อันนี้ผักชีจ้ะ ผักชีกำลังงามเอาย้ายมาเข้าในนี้กำลังงามแต่เนอะ แมงลักจอยจะใกล้จะกลับบ้านละผักบุ้งก็เหลือง เหลืองจ้ะ จอยจะเปิดบ้านผักกรีนเฮาส์ไว้ทุกคนผักบุ้ง อันนี้ปลูกใหม่อันนี้ปลูกใหม่ ปลูกอัดๆกันจะได้กินก็โอก็ได้กินไม่ได้กินก็เนาะไม่ไม่เป็นไร จอยก็เอาแตง มาใส่ในนี้ไว้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็พวก โหระพา แมงลักอะไรอย่างเงี้ยจอยก็เอามาใส่ข้างในนี้ไว้จ้ะ อันนี้พวกแตงจ้ะปลูกอัดอัดกัน อันนู้นต้นต้นทูน เนี่ยจ้ะเอามาลงไว้อย่างนี้เผื่อเขารอดจ้ะพวก พวกแมงลักอะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็ลังเลื้อยแต่ว่าคงจะไม่ได้กินหรอกคงจะได้กินยอดกินใบมันแทนจ้ะเพราะว่า มันเหลืออีกไม่กี่เดือนมันก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ะนะอีกเดือนสองเดือนอย่างเงี้ย ส่วนพริกก็นี่จ้ะเหลือแค่นี้แหละทุกคน นู่นกำลังติดดอกจ้ะนะอันนี้ก็กำลังติดดอก ไม่มีอะไรมากข้างในนี้เพราะว่าขน ก้ามะเขือออกหมดแล้วจ้ะนะนี่ ก็จะประมาณนี้นู่นก็ อย่างที่บอกก็จะมะระ แมงลักโหระพากับแตงอยู่ฝั่งนี้ พริก พริกนี่เอาออกไว้ข้างนอกไม่ได้จ้ะนะ เพราะว่านก นกจะมากินกินพริกหมดเพื่อนๆ นกเขาจะมากินพริกหมดจ้ะ เดี๋ยวยังไงจอยก็จะ อัปเดตเร็วๆเลยจ้ะนะ นี่มะเขือ แล้วมันทนอย่างเงี้ยนี่ก็ออกดอกออกดอกออกผลแล้วบ้างเนี่ย นี่จ้ะ มันก็จะเจอแดดมันก็จะลวกๆเหลืองๆปล่อยมัน อย่างที่จอยบอกอะ ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็แล้วแต่เวรแต่กรรมซื้อเขา กินเอา เหมือนเหมือนหมอกมันลงอะเพื่อนๆอันนี้ เอาเนี้ยเด็ดออก เหลืองละ อันนั้นมันมันไอ้นี่มัน เมื่อก่อนมันเขียวนะเดี๋ยวนี้มันทรงเหลืองแล้วจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวจ้ะทุกคนขนาด มนุษย์เรานี่ยังแบบว่า ยังแบบปรับสภาพกับ ดินฟ้าอากาศไม่ได้เนาะนับภาษาอะไรผักไทยเราเพื่อนๆผักไทยเรานี่มันเป็นอะไรที่ปลูกยากมาก ใน เอ่อที่ต่างประเทศเนาะ เช่นประเทศที่แบบว่าอากาศ อากาศหนาวอะเพื่อนๆอากาศไม่คงที่ไม่อยู่ตัวร้อนๆหนาวๆมันก็จะปลูกยากจ้ะ จะปลูกยาก ถ้าปลูกได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดละ นะ ไม่ได้ชมว่าตัวเองเก่งนะแต่ว่าก็สุดยอดนะเพื่อนๆ นะเพราะว่า มันต้องเรียนรู้กับสภาพดินฟ้าอากาศดินนี่ต้อง ใช้ดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จอยก็ จอยจอยจอยให้คำปรึกษาใครไม่ได้นะไอ้เรื่องดินนี่จอย ใช้ดินมั่วจ้ะไม่เคยวัดค่าดินด้วยวัดไม่เป็น อันนี้ก็ปลูกให้พวกนกพวกกระรอกกระแตกินเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวจอยจะไปตามฟาร์มอยู่ไปซื้อเขาสักหน่อย หนูเนี่ย อันเนี้ย อ่ะเด็ด จอยไม่เอาไปขนไปไว้ในบ้านหรอกจ้ะนะบางท่านบอกว่าให้จอยเก็บเอาเอายกไปไว้ที่บ้านยกไว้ที่บ้านก็ไม่เหลือเช่นกันจ้ะนกแถวบ้านก็เยอะ เนาะ แถวบ้านจอยนกก็เยอะจ้ะไม่ใช่ไม่มีนกนกเยอะ นี่ พวกผัก อันนี้เขาให้มาก็ยังไอ้นี่เลยนะรอยแมวมันมาโกยเห็นไหมนะ แมวมันมาโกยหาอึหาขี้ใส่เพื่อนๆ ชิมให้ดู อืม แปรงฟันมาใหม่ๆด้วย ขมเลยทีเนี้ย เราจะเก็บเชอร์รี่ของเราต้นของเรา นะอันนี้เชอร์รี่ของแท้ของจริง คุมตะข่ายไว้ก็ไม่พ้นจ้ะเพราะว่าผึ้งมันไปเจาะ ไปเจาะไปกัดกินนะนะ นี่ เชอร์รี่ที่เราปลูกเอง มันสุกแล้วนะเพื่อนๆนะพันธุ์นี้จะไม่แดงมากพันธุ์นี้จะสุกประมาณนี้ละจ้ะเนี่ยมันนิ่มละนะถ้าจอยไม่เก็บไปนี่ก็โอ้ย บอกเลย ไม่ได้ทันกินอะ ปีนี้ไม่งาม ไม่ได้ไม่ได้เยอะก็ช่างมัน นี่อันนี้มันก็แอบอยู่เพลียจ้ะอันนี้เพลียนะคะดำๆนะ ดำๆเพลียทั้งนั้นแหละ นี่ จะกินก็ค่อยล้าง นี่ นี่ ประมาณนี้ทุกคนนี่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 เห็นไหมนี่ นี่ไงมันโดนไอ้นี่กินเพื่อนๆมันโดนตัวไอ้นี่กิน ตัวผึ้งอะนะเจาะ เจาะกินลูกกินนั่นมันน่ะ มะเดื่อจอยก็ยังไม่สุกมะเดื่อ มะเดื่อฝรั่งเขาเรียกลูกฟิกจ้ะ เห็นไหมนะนะนะ มีเหลือไม่เยอะหรอกเดี๋ยวจอยก็จะได้ เอาตะข่ายออกเพื่อนๆเอ้ย นะเอาตาข่ายออก เพราะว่า มันไม่ดกปีนี้เนี่ย ได้ประมาณนี้ นี่แหละจ้ะสวน ของจอยก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะทุกคนบาย